Cowards. You court death. To ashes and dust.
วันนี้จะคุยกันว่าคุณควรจะเปิดเหอะ Flins ถ้าเกิดว่าคุณมี Ineffa ครับ คือไม่มี Ineffa มันก็แรงนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แรงแบบ โอ้ย แรงโว้ย ขนาดนั้นอะแต่พอมีอะมันจะฉีกขึ้นไปอีก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวคูณพิเศษที่มันได้มาจากตัว passive ของ Ineffa ด้วย ซึ่งก็คือตัว passive อันนี้นี่แหละ แล้วก็มันจะมีส่วนอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายที่มันเล่นกับ Ineffa ได้ แล้วก็ Ineffa เนี่ยมันจะมี personal damage ส่วนตัวที่เยอะแถมเข้ามาให้ด้วยมันเลยกลายเป็นว่าถ้าใส่ 2 ตัวนี้ไปด้วยกันเนี่ยโหดสลัดผักต้มมาก เพราะว่าก็ถือเป็นตัวละครจากหนองคายทั้งคู่และมันก็trigger buff เวอร์ชันหนองคาย 2 ตัวได้ทั้งคู่มันก็เลยโหดนั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับ อย่างแรกก็คือพี่แกเป็นตัว starter ได้ครับสำหรับใครหรือว่าเพื่อนๆคนไหน หรือว่าคนที่เลิกไปแล้วแล้วจะกลับมาเล่นใหม่ไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วโดนผู้ชายตกมา Flins เป็นตัวละครที่มาในตู้เดียวกันกับไอโน่ครับคือจริง ๆ แล้ว key ของ Flins เนี่ยคืออยากได้ตัวละครจากหนองคาย 2 ตัวครับเพื่อให้มันสามารถ trigger ผล buff ตรงที่เขียนว่าโบนัสทีมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ให้เป็นเวอร์ชั่นจรัสแสงได้ครับ ส่วนรายละเอียดตามที่เห็นในจอเลยผมจะไม่ลง detail ให้เนาะเอาเป็นว่ามันต้องเป็นจรัสแสงก็แล้วกันครับเพื่อทำให้พี่ Flins สามารถแรงขึ้นได้ โดยเงื่อนไขคือมีตัวละครหนองคาย 2 ตัวครับ และไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้องเปิดกาชาให้ได้ไอโน่ใช่ไหม4ดาวมามี 3 ตัวนี่ไหนจะหลุด rate อีกอย่างนี้มันก็ยากสิมันไม่ยากเพราะไอโน่มันแจกฟรีอยู่แล้วตัวหนึ่งครับฉะนั้นเป็น starter ได้เลยแค่ใส่ไอโน่เข้าไปเล่นด้วยครับ และ status ก็ทำค่อนข้างง่าย และตัวนี้ไม่สามารถเอาโบนัสความเสียหายมาใช้ได้หมายถึงกับท่าแรงๆของตัวเองนะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่ถ้วยโบนัสความเสียหาย ใช้ถ้วย ATK แม่งหาง่ายกว่าเยอะมากครับ ต่อไปคุณจะต้องมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Lunar Charge ก่อนครับ ปกติแล้วเนี่ย Lunar Charge เราเจอกันครั้งแรกที่ตัวละคร Ineffa ไปย้อนดูที่คลิป Ineffa ก็ได้นะครับ ว่าพอคุณใส่ Ineffa ปุ๊บตัวละครในทีมเมื่อทำปฏิกิริยาธาตุที่เป็นชาร์จไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนเป็นชาร์จจันทราก็คือ Lunar Charge แทน นี่คือตัวละครแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกับ Lunar Charge ครับ ที่เราต้องรู้จักก็เพราะว่าตัว Lunar Charge เป็น damage หลักของ Flins ครับ คือ Flins เนี่ยไม่ว่าจะเป็น damage อันไหนก็ตาม ที่อยู่ในหัวข้อท่าไม้ตายกันแล้วกันเนาะส่วนที่มันแรงๆเนี่ยเป็นส่วนที่มาจาก Lunar Charge ทั้งหมด เพราะว่าถูกนับเป็น damage ประเภทชาร์จจันทราครับ ฉะนั้น this is a สูตรครับ ใช่ครับ คุณคงจะปวดหัวและสมชายงุนงงมากๆ จริงๆ คุณไม่ต้องทำความเข้าใจส่วนนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆ ให้ก็แล้วกันเนาะส่วนที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือส่วนที่เป็น Ineffa Passive ถ้าคุณไม่ใส่ Ineffa จะไม่มีครับ มันโหดนะคุณ เพราะมันมีการเพิ่มตัวคูณไปอีกหนึ่งช่องนั่นเอง และที่คุณจำเป็นต้องรู้ต่อไปคือ หลักๆ แล้ว damage มันมาจาก EM Bonus กับ Other Bonus ครับ ซึ่ง Other Bonus ไม่นับโบนัสความเสียหายไฟฟ้า โบนัสความเสียหายน้ำเผื่ออนาคตมันมีตัวน้ำที่ติดนะคุณ เอาเป็นว่ามันไม่นับครับ พอมันไม่นับเนี่ยมันทำให้ตัว damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะขาดเรื่องของโบนัสความเสียหายพิเศษนั่นเองครับที่มันไม่ใช่โบนัสความเสียหายไฟฟ้าครับ แต่ว่ามันติด critical ได้ และมันสามารถใช้ค่า ATK และค่าความชำนาญธาตุได้ครับ เพราะว่าส่วนที่เป็น Direct ก็คือ damage สดประเภท Lunar Charge ซึ่งหัวข้อนี้เป็น damage ของ Flins ครับ มันก็เลยสามารถคำนวณทั้ง ATK แล้วก็คำนวณทั้งความชำนาญธาตุได้นั่นเองครับ และมันก็ไปดูว่ามันติด cri ไหม แล้วก็ไปดูเรื่องค่าต้านทานธาตุศัตรูส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ Reaction Lunar Charge คือพี่ Flins ติดได้ ถ้าคุณใส่ Ineffa ขอแค่มันเป็นไฟฟ้าบวกน้ำเดี๋ยวมันติดเอง ไอ้ส่วนเนี้ย ATK มันจะไม่มีผลนะครับ มันจะมีผลแค่ความชำนาญธาตุอย่างที่คุณเห็นเลย ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณมี ATK เยอะมากๆ แล้วคุณมีความชำนาญธาตุน้อย การที่เล่นกับ Ineffa damage ส่วนที่เป็นปฏิกิริยาธาตุ Lunar Charge มันจะเบา และเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมโยงกับหน้าอาวุธ เพราะว่าที่หน้าอาวุธเนี่ยผมไม่นับส่วน Lunar Charge ที่เป็นปฏิกิริยาธาตุเลย ผมนับแค่ Direct Lunar Charge หรือว่าที่มันมาจากตัว talent ของพี่แกเท่านั้นเลย อย่ารู้เยอะกว่านี้เดี๋ยวงง ฉะนั้นทั้ง ATK และ EM และ Critical มีผลกับคุณทั้งหมด แต่โบนัสความเสียหายธาตุไม่มีผล แต่โบนัสความเสียหายบางอย่างมันบวกให้คุณได้นะ ทีนี้กลับมาต่อเรื่อง damage แล้ว damage พี่แกมาจากไหน เข้าใจ mechanic คร่าวๆตัวละครก่อนครับ เริ่มด้วยการจ่าย skill ครับ เมื่อคุณทำการจ่าย skill แล้ว คุณจะสามารถจ่ายท่าไม้ตายแบบพิเศษได้ครับท่าไม้ตายแบบพิเศษจะต่างกับท่าไม้ตายตรงธรรมดาตรงที่มันใช้พลังงานแค่ 30 หน่วย คิดไม่ออกนึกถึงวาลิซ่าที่ยังไม่ได้เขียนคลิปให้ครับ เพราะคิดว่าอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนครับ แล้วก็อาจจะมีตัวใหม่เข้ามา buff เลยทำให้วาลิซ่าอาจจะเปลี่ยนตี้ก็เลยเดี๋ยวเราทำทีเดียวครับ เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้จะอยากจ่ายท่าไม้ตายให้ได้ 2 รอบในรูปแบบพิเศษครับ แต่จริงๆ มันจะมีเรื่องการจ่ายท่าไม้ตายก่อน1ครั้งแล้วไปเก็บพลังงานวนมาแล้วก็มาจ่ายแบบพิเศษ 2 ครั้งเหมือนกัน แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเราจ่าย skill เพื่อให้เราสามารถกดท่าไม้ตายแบบพิเศษได้ครับ ส่วนเรื่องของวิธีการเล่นก็คือเราทำการจ่าย skill ก่อน 1 รอบครับพอเราจ่าย skill แล้วเนี่ยหลังจากนั้นการตีปกติเราจะถูกเคลือบเป็นไฟฟ้าและไม่ถูกทับครับ แล้วคุณก็จะสามารถกดท่าไม้ตายแบบพิเศษได้นั่นเอง และพอครบ 6 วินาที คุณกดซ้ำได้อีกรอบหนึ่งครับ ง่ายๆแค่นี้เลย rotate มันง่ายเบอร์นั่นแหละคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไฮโซหน่อยคุณมีตัว gen พลังงานให้ คุณสามารถเล่นอีกแบบหนึ่งได้คือ เปิดด้วยการกดใช้ท่าไม้ตายก่อนครับ แล้วไปวนเก็บพลังงานมา เสร็จแล้วก็กด skill แล้วก็ท่าไม้ตายพิเศษ แล้วก็ skill แล้วก็ท่าไม้ตายพิเศษ จบเชิญพี่เขาไปหล่อนอกสนามได้ ง่ายๆ แค่นี้เลย ตัวมันลิงมากคุณ ต่อไปเรื่องอาวุธครับคำถามคือใส่ชิ้นไหนดี คุณอาจจะงงเรื่องแล้วสรุป EM มันทำเท่าไหร่อะพี่มันดูมีสวิงมากๆเลย ATK ทำเท่าไหร่ดีครับพี่คำตอบคือจริงๆ มูลค่าพอๆกันแหละครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำให้ได้คือ balance critical ให้เรียบร้อยก่อนนั่นเอง พอ balance critical อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณค่อยมาสนใจว่า เอ๊ะมี ATK เท่าไหร่ EM เท่าไหร่เอา cri เป็นหลักก่อนนั่นแหละครับพูดง่ายๆเปอร์เซ็นต์ที่เห็นก็เป็น personal damage เท่านั้น และไม่นับ buff ใด ๆ จากเพื่อนเลยครับแต่ตรงนี้จริงๆมีนับนะครับ คือ Artifacts เนี่ยมันจะมีตัวเซตใหม่ที่มันเป็นเซตของพี่แกเลยนะ ที่มันจะมีเขียนด้วยว่าเมื่อลัคนาจันทราของทีมเป็นแย้มแสงหรือจรัสแสง อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น 15%หรือ 10% อีกทั้งความเสียหายของปฏิกิริยาประกายจันทร์ที่ตัวละครทั้งหมดในทีมสร้างขึ้นจะเพิ่มอีก 10% แล้วก็ซ้อนทับไม่ได้ครับพูดง่ายๆคือคุณได้ cri rate 30 ครับคุณได้ความชำนาญธาตุ80 จากไอเซตนี้ครับและคุณก็จะมีได้โบนัสความเสียหายสำหรับปฏิกิริยาธาตุอีก 10% ครับเท่ากับว่าไอ cri rate ที่คุณเห็นมันยังไม่ได้บวก 30 เข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นปจตจาก 53 ก็จะเป็น 83 นั่นเองครับอะไรประมาณนั้นและเรื่องการกระจาย sub-stat เนี่ยปกติช่องผมจะไม่บังคับลงแต่อะไรที่ดีที่สุดจะมีการบังคับกระจายลงทุกค่าอย่างน้อย2 sub-stat อยู่แล้วครับเพื่อไม่ให้มันเหมือนกับบังคับคุณจนเกินไปคุณนึกสภาพว่ามันไม่ต้องกระจายลงแต่ของที่มีประโยชน์อยู่บ่อนจนวันตายโอเคนะฮะน่าจะเข้าใจแล้วส่วน ER แนะนำที่ 150 แต่จริงสวิงได้ตั้งแต่ 120 ถึง 170 เลยแล้วแต่คนสะดวกแต่ผมว่า 150 โอเคมันต้องไปลองจัดตี้ดูอีกทีหนึ่งนะส่วนเรื่อง artifact ผมไม่พูดแล้วนะครับเพราะว่าแทรกไว้ให้ตรงนี้แล้วว่ามันต้องใส่เซตไหนนะฉะนั้นควรไปฟาร์มครับมันให้ผลประโยชน์ที่เวอร์มากๆถ้าคุณนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังครับความชำนาญธาตุที่ได้ 80 เนี่ยเท่ากับมูลค่า substat ทั้งหมด4 substat ครับ crit rate ที่ให้ 30 เนี่ยเยอะชิบหายเยอะขนาดไหนหมวกให้ 31 ครับมันคือหมวกเกือบ 1 ใบครับแล้วก็มีโบนัสความเสียหายให้อีก 10% ก็อยู่ประมาณ2 substat ครึ่งครับเท่ากับว่ามูลค่า substat ที่ได้มันเยอะมากๆแล้วครับมันเฉพาะทางและตรงกับตัวละครมากๆฉะนั้นมันเป็นของดือที่ไม่ควรเอาเซตอื่นมาใส่แล้วฮะและดักไว้เผื่อมีคนถามชื่อเซตเซตชื่อ Night of the Skies Unveiling ครับส่วนเรื่องของ Artifact ของคนในตี้นะครับจริงๆแล้วถ้าจะเอาแบบคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวี4ช่อง 3 เนี่ยตัว support ที่เป็นตัวละครจากหนองคายต้องใส่เซต Silken Moon Serenade มาเพื่อคู่กันกับเซตของ Flins นะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ล็อกว่าจะต้องให้ใครใส่นะคุณเพราะว่าตัวเซตนี้เมื่อใส่ครบ4ชิ้นแล้วคนที่ใส่ต้องสามารถทำ damage ธาตุได้ด้วยนะคุณจะสามารถให้ buff กับเพื่อนได้โดย buff ที่จะให้คือแจกค่าความชำนาญธาตุ60 หรือ 120 ครับแล้วก็จะมีการ boost damage ที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุ Lunar ทั้งหมดคำว่า Lunar ทั้งหมดเนี่ยคือตอนนี้มันมี Lunar Bloom กับ Lunar Charge เนาะเอาเป็นว่ามันบวก Lunar Charge ได้พี่ Flins คุณได้แล้วกันตรงนี้บวกอีก 10% โดยโบนัสความเสียหาย 10% ตรงนี้ที่บวกจะบวกตาม Gleaming Moon Effect เอาเป็นว่ายังไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวงงคุณจัดทีมตามในหัวข้อทีมที่จะพูดถึงต่อไปกันละกันครับแต่ต้องมีคนใส่เซตนี้ให้พี่ฟิน1คน not พี่ฟินใส่เองและคนนั้นต้องทำ damage เป็นธาตุได้ครับและเซตนี้ไม่จำเป็นต้องยืนในสนามก็สามารถแสดงผลได้นะคุณและ2ชิ้นมันให้ค่ารีพลังงาน 20% นะเงื่อนไขคือมันต้องติดให้ได้ทุกๆ8วิเป็นอย่างน้อยนะจริงๆสัก6วิจะกำลังดูดีเผื่อเหลือเผื่อขาดจะได้ไม่มีช่วงที่ไม่มี buff ต่อไปมาคุยเรื่องทีมครับเดี๋ยวอธิบายลายสล็อตก่อนเนาะถ้าเป็นสล็อตไฟฟ้าเนี่ย Ineffa จะดีที่สุดแล้วถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณต้องไปใช้ฟิชซึ่งบอกเลยนะ damage เบาลงเยอะมากนะครับแต่มันจะไม่ได้อาการหนักถึงขนาดแบบเอ้ยตีสเกิร์กที่ไม่มีเอสคูวีเออะไรอย่างนี้นะแต่มันลดลงเยอะจริงๆครับมันก็เลยอยากจะมี Ineffa มากๆมันถึงจะเป็นเปิดเหอะนะส่วนต่อไปคือสล็อตธาตุน้ำครับจริงๆธาตุน้ำอันนี้มันเป็นแกะเชื่อมโยงกันเลยนะถ้าไม่มี Ineffa ต้อง ใช้ไอโน่ครับเพราะว่าต้องการตัวละครจากหนองคาย 2 ตัวอันนี้ไฟบังคับนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใช้ Ineffa เนี่ยตัวน้ำควรจะเป็นตัวที่วน rotate ไม่ยาวคือต้องเข้าใจก่อนตัวละคร Flins เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่น rotate ไม่ยาวครับ rotate ของ Flins ค่อนข้างสั้นเลยพอ rotate Flins สั้นมันเลยทำให้สุดท้ายตัวละครที่เราอยากจะใส่มาในสล็อตนั้นเนี่ยมันจะเป็นสล็อตที่วน rotate สั้นเหมือนกันครับเช่นฟูรินะที่ cooldown ulti ไม่นานเย่หลานโมนาพวกเนี้ยไม่นานแต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เรื่อง buff damage เลยเพราะโบนัสความเสียหายไม่บวกแต่ฟูรินะมันมี damage ส่วนตัวที่เยอะส่วนชิงชิวเนี่ย rotate มันจะถูกยืดออกไปมันเลยกินเวลาก็เลยไม่เหมาะครับฉะนั้นตัวที่ใส่มันก็จะมีเนี่ยแหละครับเย่หลานไอโน่แคนดิสไอพวก rotation จบไวทั้งหลายแหล่เนี่ยเหมาะจะใช้เล่นที่สุดแล้ว damage ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกครับหน้าที่มันคือแปะน้ำมันแหละส่วนถ้าเกิดคนที่เป็นสายเซียนมากๆการใส่ฟูรินะแล้วไม่ใส่ heal เลี้ยงเลือด 50% เนี่ยโหดมากเพราะว่าโฮมะมันจะ trigger ผลเลือดต่ำครึ่งครับโหดจริงๆแต่เสี่ยงตายจัดส่วนถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วคุณใส่ Ineffa ไปแล้วนะไม่อยากใส่ตัวอื่นคุณอยากจะทำให้คุณมีชีวิตรอดที่ง่ายกว่านี้ล่ะก็ครับคุณสามารถเลือกตัวน้ำเป็นตัว heal ได้เช่นบาบาร่าอิคุโยะครับส่วนการแปะสถานะน้ำเอาตัวไปถูเอานะคุณแซกนะส่วนสล็อตที่ 4 ก็คือสล็อตที่นิยมจะใช้ก็คือตัวลดต้านทานครับจริงๆมันใส่อย่างอื่นก็ได้นะแต่สล็อตเนี้ยถ้าเอาให้ดีควรเป็นตัวลดต้านทานเช่นซูโคสเพราะว่า buff ความชำนาญธาตุทั้งตี้และ Ineffa ก็ทำให้ติด Lunar Charge ได้อยู่แล้วทั้งตี้ก็จะทำให้ตี้ Ineffa มันก็เลยแรงเวอร์ไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่การที่ได้ EM ทั้งตี้มันก็จะไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการงานสร้างขนาดนั้นครับส่วนคาซึฮะกับซิโลเนนจะเป็นเคสที่แย่กว่าแล้วนะเพราะ2คนนี้ได้แค่ลดต้านทานธาตุแต่ไม่สามารถแจกโบนัสความเสียหายได้ครับแต่ถ้าคาซึฮะ C2 มันจะดูดีขึ้นแต่ก็ไม่เท่าซูโคสอยู่ดีนะคุณเพราะว่ามันได้แค่คนเดียวคือคนที่ยืนสนามน่ะก็คือโฟกัสที่ Flins ไปเลยแต่ซูโคสที่บวกทั้งตี้และการที่มี Ineffa ทำให้ติด Lunar Charge กันได้ทั้งตี้ซูโคสดีกว่าอยู่ดีครับและสุดท้ายที่อยากจะเตือน Artifact 4 Tunneling Fury ไม่มีผลตอนรำ skill ฉะนั้นห้ามใส่นะครับและสุดท้ายจริงๆครับเรามาไม่ work นะครับย้ำนะครับเรามาไม่ work นะครับส่วนเรื่องทีมเนี่ยคุณไปจัดสล็อตเอาตามใจชอบได้เลยเพราะว่าระหว่างที่อธิบายผมมาขึ้นเรื่องทีมให้ดูแล้วเนาะก็น่าจะพอเห็นภาพว่าแหละว่ามันมีตี้ไหนใช้ได้ดีบ้างเพราะว่าอธิบายให้หลายสล็อตแล้วส่วนคำถามแล้วตี้นี้ในเชิง TC ละกันตี้ครบมันเก่งระดับไหนพอๆกับวาลิซ่าทีม overload ครับแต่ Flins ทีมดูแล้วยังไม่เต็มเพราะตัวน้ำกับตัวลมรู้สึกว่ายังไปได้มากกว่านี้ครับควรจะมีสล็อตเฉพาะทางกว่านี้ฉะนั้นน่าจะเก่งกว่าวาลิซ่าครับและถ้าเมื่อไหร่เกมแม่งขาย mechanic Wild Hunt ปุ๊บแม่งจะอวยลูน่ามากๆทีม Flins ก็จะเก่งแซงหน้าทุกทีมแน่ๆแต่เราไม่รู้นะว่าเกมจะอวยไหมหรือมันจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเราต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจกันว่ามันคือเรื่องของอนาคตที่ไม่มีใครรู้คำตอบเลยต่อไปเรื่อง Constellation นะครับดาวหนึ่งเนี่ยทำให้ cooldown ของ skill ที่จะเอามาทำให้คุณกดท่าไม้ตาย burst ระยะสั้นเนี่ยมันสั้นลงครับมันเลยทำให้คุณสามารถจ่าย skill แล้วก็จ่าย ulti แบบชุดเล็กได้ทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองครับแล้วก็มีช่วยเติมพลังงานให้คุณด้วย rotate ก็น่าจะไม่เสียสำหรับคนที่จะจ่าย ulti ก่อนถ้ามีคนใส่ฟาโวช่วย gen อะไรเงี้ยนะฉะนั้นเรื่อง damage มันไม่บวกแต่บวกจำนวนครั้งถ้านับเป็นจำนวนครั้งที่มันบวกเข้ามาให้อีก1ครั้งเนี่ยเราจะมองเป็น 33% ยังได้เลยครับฉะนั้นอันนี้โหดมากครับแต่ถ้าคนกดท่าไม้ตายแบบปกติก่อนมันจะไม่ได้บอกเยอะขนาดนั้นนะคุณเพราะคุณกดท่าไม้ตายปกติไปก่อนแล้วอันนี้คือ condition คนที่ไม่ได้กดท่าไม้ตายแบบปกติก่อนเลยกดแค่ท่าไม้ตายที่มาจากการจ่าย skill ที่เป็นท่าไม้ตายแบบจมูจะมีนะส่วน C2 นะครับมันทำให้หลังจากที่คุณกด skill แล้วตีปกติมันจะมีอยู่ฮิตหนึ่งที่จะมี damage พิเศษที่นับเป็น Lunar Charge เหมือนกันโผล่มาอีก1ฮิตครับข้อดีจริงๆของมันไม่ใช่เรื่อง damage แถมครับเป็นการลดต้านทานธาตุไฟฟ้า 25% ตรงนี้มันก็เลยดูดีมันได้อยู่ประมาณ 20% บวกลบครับมันขึ้นอยู่กับว่าไอตอนที่คุณเอาไปเล่นเนี่ยคุณมีตัวลดต้านทานธาตุแล้วไหมมันเหลือต้านทานธาตุเท่าไหร่เพราะว่าถ้าต้านทานธาตุมันถึงศูนย์แล้วเนี่ยเวลาติดลบมันได้ผลแค่ครึ่งเดียวนะฉะนั้น C2 ตอบยากครับขึ้นอยู่กับต้านทานมอนด้วยแต่ว่าดีครับ C3 ผม skip เลยต่อไปคือ C4 ครับ Flins จะได้ attack เลย 20% และตัว passive ของตัวเองจะเพิ่มขึ้นก็คือ EM จะเพิ่มขึ้น 10% ของ Attack ของตัวเองและติด cap ไว้ที่ 220 ครับตรงนี้เหมือนตลกแต่บวก damage เยอะนะครับคุณดูที่ C2 กับ C4 ตอน damage ทุ่มได้ C5 ผม skip เลยและ C6 ตัวนี้เนี่ยการทำงานคือ damage ของ Lunar Charge มันจะเพิ่มขึ้น 35% แบบที่เขาใช้คำใหม่เลยคือ Elevate และตัวผลของการจัดตี้ที่เอาโบนัสของหนองคายเนี่ยของทุกคนในปาร์ตี้มันจะมีการเพิ่มส่วนของ damage Lunar Charge เข้าไปอีก 10% ใช้คำว่า Elevated เหมือนเดิมครับอ่ะที่ดู damage เลยครับว่า 4 กับ 6 ต่างกันแค่ไหนมันก็บวกแบบนี้แหละคุณใน Elevate เนี่ยสรุปง่ายๆ Constellation ของ Flins ดีทุก C แบบเป็นขั้นบันไดเลยด้วยไม่ได้หมายถึงว่า C นี้แล้วไป C นี้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆมันคือ C ทุก C มันเป็น C ที่มีประโยชน์จริงๆโอเคเราไม่นับ C3 กับ C5 ที่มันจะเหมือนกันทุกตัวละครก็แล้วกันเนาะแต่ C ตัวนี้มันจะไม่มีแบบหุย C นี้ให้มาต่ำพรื้นี่อันนี้คือเป็นโมเดลตัวอย่าง Constellation ที่ผมชอบมากๆและอยากให้เป็นอย่างนี้ต่อๆไปในตัวอนาคตด้วยนะเพราะว่ามันเก่งขึ้นทุกๆ C จริงๆหมายความว่าคนที่อวยคุณค่อยๆเปิด C ไปเรื่อยๆได้เลยไม่ต้องแบบเฮ้ยเก็บไว้ก่อนรอเผื่อเปิดตัว sup ก่อนมันจะคุ้มกว่าคือ Flins มันค่อยๆไถ C ไปได้เลยครับอาการมันดูดีมากก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ Flins ตัวมันเล่นง่ายมากแล้วดูแล้วน่าจะมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นได้อีกเยอะประมาณนึงเลยแหละเพราะว่าสล็อตมันอย่างที่บอกเนาะทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ยมันยังดูมีตัวอื่นใช้ได้ครับไม่ได้แบบถูกล็อกว่าเอ๊ะทีมครบแล้วน่าจะได้เท่านี้แหละภาพมันเห็นชัดๆว่ามีตัวอื่นมา buff ได้แน่ๆในอนาคตแต่ไม่รู้มาชาติไหนนะแต่มันมีภาพคุณฉะนั้นใครอวยผมว่าตัวนี้มีอนาคตครับสุดท้ายเนี่ยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำพี่มาต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ